ยังไงคะดีๆ ขึ้นมาอีกแล้ว ดูขี้ตามีไหม ดูสิ ดูขี้ตาที่มีไหม ช่วยขยับหน่อยได้ไหมคะ มีจะเปิดคอมได้ไหมคะ ดีๆ นั่งที่อื่นได้ไหมลูก เธอ เธอช่วยขยับไปหน่อยได้ไหม อย่าไปนั่งนู้นไป อย่าไปนั่งนู้นไป อย่าไปนั่งตรงนู้นได้ไหม อ่า ไม่ได้หรอ ทำไมเท้าดำ ไปเล่นอะไรมา ทำไมเท้าดำ ไหนคุยกันก่อน คุยกันก่อนวันนี้ทำอะไร ทำไมเท้าดำเหลือเกิน ยังไง จะนั่งตรงนี้อีกนานไหม ไม่ หืม ยังไงคะ อยากได้คอมพิวเตอร์ได้ไหม ขอคอมพิวเตอร์ได้ไหม นะ ได้ไหม ขอ ขอได้ไหม เหยียบหน่อย ทำไมอ่ะ เหยียบหน่อยสิ นี่เนี่ย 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 Give me five ยังไง อ่ะ give me five ก่อนเร็ว อ่ะ give mommy five ก่อนเร็ว give me five ก่อนเร็ว give me five ยังไง ขอคอมพิวเตอร์ได้ไหมเนี่ย ฮะ ขอคอมพิวเตอร์ได้ไหม นะ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม เอ้ย ขอบคุณมาก